ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมช่องไดโดแดงนะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับ วิธีการได้เงินในแบบนี้ไม่จำกัดนะครับ มาเริ่มกันเลย
เอ้ย
ก็คือท่านผู้ชมจะต้องเข้าไปในเซิร์ฟวีของตัวเองนะครับเซิร์ฟวีเกมนี้มันฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอจอยเข้ามาเนี่ย มานี่เลย
เวน
โอเค แล้วเราก็ให้มาโหวตนะครับ โหวตอะไรก็ได้โหวตไปเลยนะครับ แล้วนี่ได้ตังค์มา100ใช่ไหมครับ แล้วเงินที่ผมได้เนี่ย เอาใช้ในเซิร์ฟ public ได้นะครับ เคยลองมาแล้ว เนี่ยไอ้เงินเนี้ย เห็นไหม2,000ตรงเนี้ยเนี่ยเออ นั่นแหละ เอาไปใช้ได้ในเซิร์ฟ public นะครับ เดี๋ยวผมค่อยให้ดูแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเงินตรงนี้ใช่ไหม2,001เนี่ยผมอยู่ในเซิร์ฟ public ผมยังมีอยู่เลย ก็นั่นแหละถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับทำไมผมมองไม่เห็นหน้าตัวเองเนี่ย shift lock มัน bug
โอ้ย
นะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
เอ้ย